ห้าสี่สามสองไป โอเค สี่สามสองไป โอเค อ่าสี่สามสองไป โอเคน่าจะ
สี่สามสอง action เออ
เออสิละมันจังแกะมันยังมันยังบรรลุ
เออ cut สี่สามสอง action โอเคโอเคโอเคห้าสี่สามสอง action โอ้ยโอ้ยเอ้ย เออสองครั้งพร้อมกัน สี่สามสอง action อืดอ๋ออีกครั้งหนึ่งอืดเออสองครั้งอืด ปุ้ม สี่สามสอง action ห้าสี่สามสอง action อืม อ๋อ
มีจะได้
cut สามสอง action
เออให้ตายแย่ให้ตายแย่เออ เออนะ
Cut ห้าสี่สามสอง action ครับ ห้าสี่สามสอง action ขออีกรอบขออีกรอบ ห้าสี่สามสอง action
ลำบาก
Cut ห้าสี่สามสอง action อีกรอบหนึ่ง Cut ห้าสี่สามสอง action
เออส้นจะคล้องกันละโอ้ยมูโอ้ยมู
เออเหงาเหงาเหงา
ไม่ได้
ชนอีก
ส้นอีก ส้นอีก
Cut สอง action สอง action.
กล้ามเนื้อตัวเนี้ยพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้เลยว่ามันจะเยี่ยมมากที่ทำมานี่มันไล่มาตรงนี้ ตรงนมเนี่ยด้านบนอกบนสุดยอดแข็งแรงมากๆด้านล่างอ่ะด้านล่างอ่ะต้องมา มันไล่อยู่พุงนะ ใครใครอยู่พุงมาดูใกล้ๆได้พุงนี่สุดยอด นี่นี่ไม่ใช่พุงอย่างเดียวนี่กล้ามเนื้อชัดๆนี่บอกเลยว่าแขนขวาเนี่ยก็ไล่มาเหมือนกันไล่มาเหมือนกันได้หมดไม่มีปัญหา
บอกแบบภาพยนตร์
บอกเลยถ่ายอย่างเงี้ยมันต้องแบบ balance กันนะออกกำลังกายปุ๊บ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 เนี่ยเข้าใจไหม
บอกแบบภาพยนตร์
แล้วก็ทำตามเลย